สารจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องสิ่งที่คุณจะพูดหลังจากที่คุณขึ้นไป ทักทายพวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราใช้เวลาทั้งหมดในโลกนี้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของข้อจำกัด ข้อจำกัดที่กักขังเราไว้ในมิติปัจจุบันของเรา และเรากำลังดำเนินไปอย่างช้าๆ รอบคอบเป็นระเบียบแบบที่เรามี เพราะเราสนุกกับการเดินทางมาก และเราต้องการรู้สึกถึงการปลดปล่อยทุกเสี้ยวสุดท้าย เมื่อเราปล่อยทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เราอยู่ในมิตินี้ วิธีการที่คุณทุกคนเปลี่ยนไปนั้นคล้ายกัน แต่ก็แตกต่างกันตรงที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกที่จะ กำจัด layer ของพวกเขาในลักษณะเดียวกับที่เราเป็น พวกคุณหลายคนกำลังรู้สึกว่าติดอยู่ในมิติของคุณหรือติดอยู่ในทางอารมณ์ หรือในแง่มุมอื่นๆของชีวิต และเราเข้าใจดีว่ามันน่าหงุดหงิดเพียงใด เพราะเราเห็นคุณวันแล้ววันเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่าที่พยายามจะหลุดพ้น แต่ถ้าคุณสามารถตั้งหลักและตั้งใจทุกวันว่าคุณจะสนุกกับการขี่ คุณก็จะพร้อมรับทุกสิ่งที่เข้ามาเพื่อคุณ ทุกความท้าทายเล็กๆน้อยๆที่คุณเผชิญสามารถมองผ่านสายตาของสิ่งมีชีวิตที่ชอบความท้าทาย และถ้าคุณสนุกกับการเติบโต คุณก็จะสนุกไปกับความท้าทาย เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณทุกคนที่จะค้นพบบางอย่าง เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนโลก และชีวิตของคุณโดยเฉพาะ เพื่อที่คุณจะได้เพลิดเพลินไปกับความโล่งใจที่ทำให้ความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยในการเดินทางของคุณ เมื่อคุณตระหนักว่าคุณตั้งค่าทั้งหมดแล้ว ทุกอย่างเป็นชีวิตของคุณ เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะดำเนินการ ซึ่งสามารถช่วยได้ และถ้าคุณสามารถละทิ้งความคิดที่ว่าคุณกำลังติดกับดัก หรือคุณติดอยู่ หรือคุณกำลังถูกลงโทษ คุณจะเห็นว่าประสบการณ์ชีวิตปัจจุบันของคุณมีค่ามากแค่ไหน และคุณจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆได้ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนโลกที่ควรค่าแก่การดำรงอยู่ คุณรู้ว่ามันยาก และคนส่วนใหญ่ตัดสินใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่งตลอดชีวิตของพวกเขาว่า พวกเขาอยากจะจากไป แต่เราก็เห็นชัยชนะเช่นกัน และเราเห็นความคืบหน้า และเราสังเกตเห็นว่าพวกคุณทุกคนดีขึ้นมากในการเป็นมนุษย์ และเราต้องการให้คุณมีความสุขแบบเดียวกับที่เราทำในการค่อยๆลอกออกจากชั้น เพราะท้ายที่สุดแล้ว คุณจะสามารถมองย้อนกลับไปที่การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ และพูดว่า ฉันทำอย่างนั้นมันยาก ระหว่างทางมีรางวัลไม่มากนัก แต่ถึงกระนั้นฉันก็พยายามทำมันให้สำเร็จ และมันจะเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากเมื่อคุณได้รับการปลูกฝังอย่างมั่นคงในมิติที่ 5 พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ โดย Boos Day